อย่างล่าสุดก็ YouTube เนี่ยอีสานก็น่าจะเบอร์ต้นๆในระดับเอเชียอยู่ที่มี traffic เยอะสุด จริงๆ อีสานเนี่ยอาจจะเป็น hub ของเทคโนโลยีด้วยซ้ำผมคิดว่าอีสานเป็นคนที่ค่อนข้างสนุก Entertain Content Engagement การส่งสารของสื่อค่อนข้างจะ Impact
ใส่
ถ้าอีสานจะโตได้อีกเนี่ยถ้าได้ทักษะใหม่ๆของการเป็นผู้ประกอบการผมคิดว่าอีสาน growth ได้เยอะเลยถ้าเราสามารถส่งต่อองค์ความรู้ในการเป็นผู้ประกอบการในระดับตั้งแต่มัธยมเลยผมคิดว่าอีสานมีศักยภาพสูงมากคนกับบ้านเราอ่ะไม่หลอมรวมทักษะเดิมกับเทคโนโลยีมันมีกำแพงอะไรบางอย่างอย่างเช่นพอพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับเขาจะรู้สึกไกลตัวมากถ้าจะดีมากถ้าเกิดเราสามารถหลอมรวมทักษะเดิมหรือความฝันเดิมบวกกับเทคโนโลยีได้เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นช่องทางที่เติบโตได้ดีผมอยากให้ได้ลองมาใช้ชีวิตที่อีสานดูอาจจะได้มุมมองใหม่ๆกับการมาใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตชุมชนจริงๆอาจจะได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงาน